เฮ้ยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วรอลูกกับย่อมั่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วอู้อู้อู้ คุณนะมันท้าเหรียญเอาเอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เอ้ยบางอย่างคักคุณนะคุณนะคุณนะนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วเอ้ย สวัสดีครับ พบกันกับน้องมิ่งนะครับผม ในเวอร์ชั่น ป่วนซ่าท้าพลัง ดูไก่วันนี้อาบน้ำมาครับ ตัวดำมากแต่เล่นโคลนใส่หัวเล็กน้อย จะขั้นนี้ยังถูงงแงงๆครับ สร้างอ้วนเอ้ยสร้างอ้วน มากินหญ้าหน้าบ้านเฉยโอ้โหหางยก ไปแล้วไปแล้วแล้ว แล้วไปแล้วไปอีกแล้ว เอาเอา เอา พวนวางแผนยังกันเนี่ย ส่งเสียงเรียกคุณแม่เลยเนี่ยคุณแม่ก็เล่นสปาคูนนะครับอย่างฟินอ่ะดูตัวดิครับเสียงหน่อยคุณแม่ ขอเสียงหน่อย โอ้ยฟินมาก ส่วนตัวลูกชายครับ เอาเอา หู อู้ นู่นใบอย่างเดียวเลยขีดิน ดูมิ่งถูครับ อู้ สนุกมากคึกมาก โอ้โหไงฟุ้นไงกุ๊บ โอ้โห ไงกุ๊บ ตัวครับ โอ้โห เล่นดินอาบแดดพร้อมเล่นดินพร้อม ดูฝั่งนี้ แดดนะครับแดดตอนเย็นนะครับ มืดครึ้ม บรรยากาศดีครับ ฮึด ฮึบ ฮึบ นี่ครับปล่อยให้วิ่งเล่นนะครับตามธรรมชาตินะครับก็ประมาณนี้นะครับอาการ คึกแห้ง เย้า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดูท่าน ไปใส่อีกบ่นี่จะไปใส่อีกบ่นี่เฮ้ย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วรอลูกกับย่อมั่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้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  โอ้ โอ้อยู่อยู่อยู่ โอ้ ไก่ขึ้นมาหลายเถอะเนาะต้มจักตัวบ่พ่อเดี๋ยวผมจัดการให้ เอา เอาเอา โอ้ โอ้ โอ้นอนเหรียญเลยบ่นี่ โอ้โห อะไรจะสนุกขนาดนั้นไก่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 ต้มต้มต้มเฮ้ย เอาตัวใหญ่ๆเด้อมิ่งให้พ่อไหมตัวใหญ่ไปต้มต้มสดน้ำนี่แหละเฮ้ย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  เฮ้ย พื้นที่นี่อย่าเข้ามานะไก่นะ มิ่ง หวงพื้นที่นะ เบิ่งท่าหนังเฮ้ย จะคือหยัง แม่อะไรท่านก็บอกว่ามิ่งคือฮิปโปนะครับถ้าไม่มีงวงเขาเป็นฮิปโปเลยเขาว่า ฮิปโปแดง คุณนะมุทาเหรียญเอาเอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ลมเย็นสบายครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาฮึด คุณนะคุณนะเอาเอา เอา โอ้ยเนาะ สนุกมากสนุกมากเด็กชายมิ่ง เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเตะไปแล้วเอา คืออหย่างโอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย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 เออตามเสาโอ้ยโอ้ตามต่อไหมโอ้พี่ มาเล่นพี่ตัวปะนี่เอาเอาเอา สนุกมากนะครับผม บ่ห่วงต่อใหม่เลย เฮ้ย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  พุ่นพุ่นพุ่น เออไกลละมั้งไกลละมั้ง ช้างกำลังตกมัน พุ่น อู้ อู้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 คือแง่งอู้เบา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 อู้ อู้ อู้ โอ้โห อยากกินตัวไหนบอกผมพ่อเดี๋ยวผมจัดการให้โอ้เอาเอา โอ้เบิ่งตาเพิ่นนั่งพวนนะ เอาเอาเอา อุ้ยเนาะ เอา เอาออกมาเล่นข้างนอกเรารถพี่นะเออ เอา เอาเอา เอาเอาเอา เอา โอ้ยเนาะ คือแห้งพุ่นนะพุ่นนะ พวน พวนเล่นน้ำอีก น้ำ อาบนะครับแต่ก่อนอาบในถัง ตอนนี้ก็จะมาเล่นในถังแล้วบัดนี้เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ย พวน สุดๆคืออีหลีคืออีหลีสร้างหน่อยนี่ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วเอาเอา พวนพวน คือกิหลีอุ้ยเนาะสร้างหน่อยไหม คือมัน คือคักแน่แท้ล้มอุ้ยล้มล้มล้มเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยบ่งางคักพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วเอ้ย ผมขอนอนจะข้าวคนนี้พ่อลุกขึ้นว่านั่นมิ่ง ดูท่านั่งครับ ตัวนี้แดงมอมแมมมากครับ มอมแมมครับมอมแมม เอาเอาเอา คนอื่นก็อย่าลืมเข้ามานะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับอย่าลืมเข้ามารับชม คลิป หน้าด้วยนะครับผมเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับลาแม่พีแล้วครับผมสวัสดีครับเฮ้ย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 พูดน่ะพูดน่ะ